จวันนี้ว่าไฮ้สุขภาพยังแข็งแรงนะยังไม่แก่นะนี่วันนี้นะฮะ,ะทีนี้มาดูเสียงพลังเงียบนะ,ะซึ่งวันนี้มีการแชร์กันเยอะมากนะพลังเงียบที่ชื่นชมให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะค่ะนั้นมีปัญหาชาวนาถูกโกงเงินจำนำข้าวใช่ไหมขึ้นมาปั๊บจ่ายเงินปับ๊บแค่นี้มันก็ได้ใจป,ประชาชนเยอะแล้วค่ะ ตาสงวนต,ต่างๆที่นายทุนบุกรุกนี่กล้ายึดคืนมาโดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลใครนี่ป้าก็ชอบชอบและพลเอกประยุทธ์ก็ให้ความสําคัญกับคนรากหญ้าไม่ใช่น้อยๆคนมักจะมองว่าพลเอกประยุทธ์ทําให้คนรวยรวยมากขึ้นความจริงท่านเอื้อเอาคนทุกฐานะคนรวยบางคนท่านก็ดึงมาให้ช่วยเรื่องเศรษฐกิจเอามาเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความชา,ชาญฉลาที่จะใช้คนทุกหมู่ทุกเหล่าทุก ทุกสาขาอาชีพให้เป็นประโยชน์ต่อาการบริหารชาติบ้านเมืองท่านถึงบอกว่าทุกคนเป็นเพื่อนควรวรวมคิดคนเอกประยุทน์นี่มีลักษณะที่ป้าชื่นชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลามาถแถลงนโยบายอธิลรั้งทางทีวีนี่ทั้งจะรู้งานทุกกระทรวงเลยไม่ต้องมานั่งอ่านโพด้วยพูดได้เปล่าเปล่าเปล่าว่ากระทรวงนี้มีปัญหา,เร,นานเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้แก้ได้แล้วเรื่องนี้ยังไม่ได้แก้และกําลังทําอยู่ท่านจะรู้งานดีแสดงว่าทําการบ้านดี เอาใจะใสะ่ปัญหาของชาวบ้านเมืองเป็นอย่างดีอย่างเมื่อก่อนนี่นะมีปัญหาว่าชาวไร่ชาวนาเนพอมีเงินหรือสวัสดิการต่างๆที่รัฐจัดให้มันก็จะมักจะผ่านอบตอบ้างผู้ใหญ่บ้า,บา,น,านบ้างกำนันบ้างแล้วสิ่งที่ที่จะถึงประชาชนมันมันถูกมันรั่วไหลั่วไหล มันไม่ถึงมือประชาชนหรือถึงก็ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยอันนี้พลเอกประยุทธ์ก็แก้โดยการโอนเงินเข้าผ่านธนาคารเลยไม่มีใครได้ได้เอาไปแอมได้อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดถ้าไม่มีคนที่มีความเด็ดขาดอย่างชาชาทหารอย่างพลเอกประยุทธ์มันยากยากขณะดเขาเป็นทหารนะยังรู้งานสามารถบริหารชาติได้ขนาดนี้นะ ทีนี้มาเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วเนี่ยเราจะไปยึดติดว่าโอ้ยสืบทอดอํานาจถ้าอํานาจนะั้นมันทําให้เป็นประโยชน์ประชาชนสืบทอดไปมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรป้าปีคิดอย่างนี้ที่สําคัญก็คือคนที่เสนอตัวที่คนที่มันบ่มักนั่นมันแทงไปกวดก่อนมูเออพวกนี้ละคุณเจ้าขอใจบ่พี่คอยในบ่กพี่พ่อ,อปู่เป็นพา,านเ้ด้จ้าผู้ใด ے. ลอยเปอร์เซ็นต์มาจับมือกันลดปอยกเจ้าเป็นอย่างขึ้นมักเราแห้งเพราะว่าเราเป็นคนดีซื่อสัตย์เราเสมอต้นเสมอปลายคือหน้าพิมพ่าใส่สีหน้าเป็นผัวเยยบนี่เป็นไงละ่มมะมาจับมือกันลดนะมาจับมือเลยค่ะนะเลือกลุงตู่แน่นอนอนี่น <c oughs> คุณผ้าคนนี้พูดเลยนะอันนี้คือเสียงสะท้อนจากคนที่ไม่ได้เล่นโลกโซเชียลแต่มีคนไปถ่ายมา แล้วมีตัวตนอยู่จริงไงนะทีนี้มาอีกคลิปหนึ่งนี่คือเพจติกตอกลุงตู่นะะพูดถึงการพัฒนาในพื้นที่ภาคเหนือทีนี้นะคือไม่ใช่ว่ากระแสนิยมจะดีเฉพาะภาคใต้เฉพาะกรุงเทพนะเฉพาะภาคกลางแต่ว่างานที่ทำเนี่ยในพื้นที่ที่ไม่มีสสรัฐบาลก็ทำงานอันนี้คือคลิปที่ชาวทางเหนือเนี่ย เขาพูดถึงโครงการพัฒนาในพื้นที่ภาคเหนือนะเรยกว่าสนามบินแทบแตกอะค่ะมันทําให้ประเทศเนี่ยมีความสุขมากขึ้นมีสีสันมากขึ้นมีไรายได้มากขึ้นลุงตู่ถ้าถามถึงผลงานด้านนี้เด่นการเด่นมาก20กว่าปีเนี่ยที่เกิดเรื่องเพชรซาอุจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าหน้าติดเลยหลายหลายรัฐบาลที่พยายามจะเข้าไปหาเจ้าชายของซาอุเนี่ยเข้าหน้าไม่ติดแต่ลุงนี่เก่งมากนะคะสามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็พรีเซนต์ตัวเองแล้วสามารถที่จะจับมือกับรัฐบาล ซาอุได้เนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่ง่ายๆพี่เป็นคนเชียงรายพี่เห็นถนนค่ะถนนที่เขาขยายพื้นผิวถนนเนี่ยตั้งแต่จบโมหเดินทางเชียงใหม่เชียงรายตลอดการเดินทางลําบากแต่พอรัฐบาลได้ทําถนนขึ้นมาการเดินทางสะดวกแล้วอุบัติเหตุมันลดลงจริงๆคนเชียงรายเราจะทราบดีพอมาอยู่เชียงใหม่เราเห็นทางลอดซึ่งช่วยในเรื่องของรถติดได้มากเลยค่ะอันนี้ต้องขอขอบคุณผลงานของลุงตู่นะคะที่ทําให้บ้านเมืองเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้น have เชียงใหม่จะได้งบททำสนามบินอ่าที่สองนะเจ้าตั้งบ้านที่หรือละพูนเนี่ยซึ่งคนเชียงใหม่ก็ตื่นเต้นกันแล้วก็เฝ้ารอว่าเออเมื่อใดจะได้จะได้สนามบินใหม่ตัวนี้นะคะเพราะเฮาคงจะทำให้เศรษฐกิจของคนเชียงใหม่เนี่ยโอดีขึ้นการเดินทางติดต่อกันเนี่ยเจ้าเพราะว่าจะเป็นทางรถไฟก็ดีทางถนนคนทางก็ดีตั้งสนามบินตั้งอากาศของเฮาก็ดีโอ้จะอีเมืองเชียงใหม่ก็จะฟื้นตัวเร็วนะเจ้าคนเชียงใหม่จะมีความสุขกัน ทั่วหน้านะเจ้าอ่านี่เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในติ๊ t o k อกลุงตููนะครเมื่อวานนี้ที่พักรวมไทยสร้างชาติมีการแถลงนโยบายเศรษฐกิจมีหลายนโยบายทั้งนโยบายเร่งด่วนทั้งนโยบายเป้าหมายที่จะนํางนเงินเข้าประเทศต่ตางๆนานาแล้ววันนี้ได้มีการนําเสนอเป็นอินโฟกราฟิกนะฮะในแฟนเพจรวมไทยสร้างชาตินะนโยบายพร้อมทำนะนี เพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการพลัสเป็น1,000บาทต่อเดือนใช้สิทธิ์ฉุกเฉินได้1,000 0บาทนะคือเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนได้ด้วยค่ะแล้วก็มีทั้งการตั้งกองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน30,000ล้านบาทคืนให้30%เงินสะสมชราภผู้ประกันตนม .33 การแก้หนี้ เป็นการแก้หนี้แช่แข็งหนี้นะคะปลดหนี้ด้วยงานเรื่องกฎหมายที่รังแกประชาชนและเป็นอุปสรรคในการทํากินดอกเบีย้ยตอบแทนอบพรคนละ1น0 0บาทต่อเดือนเป็นเบีย้ยตอบแทนอบพรค่ะแล้วก็การลดหย่อนภาษีค่ารักษาพยาบาลตนเองกับพ่อแม่รวมสูงสุด6 0,000บาทออมเงินพร้อมลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน LTF อันนี้ก็คือจะกลับมาอีกรอบหนึ่งลดต้นทุนเกษตรกรปุย๋ยน้ํามันไฟฟ้าราคาถูก ไม่เลิกเงินบำนาญให้ข้าราชการเบิกเงินสมทบกบกขได้ก่อน30นี่นโยบายพร้อมทำนะฮะแล้วก็ยังมีนโยบายอื่นๆน,นะที่เขาสรุปมาเป็นอินโฟกราฟิกอย่างเช่นเรื่องของการสร้างโอกาสให้เด็กไทยอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนเรียนจบมีงานทําทุนการศึกษาอาชีวะร้อยทุนต่อหนึ่งอำเภอทุนละ1 0,000บาทมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยบ้านมั่นคงริมคลองเพรมแฟดดินดอแฟดดินแดงเฟสสสินเชื่อบ้านล้านหลัง นะต่อยอดบ้านสุขประชานะนี่นี่แล้วก็เรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบางก็คือเบีย้ยผู้สูงอายุเนี่ยหนึ่บาทเท่ากันทุกช่วงอายุนะอขอให้60ขึ้นได้1,000หมดนะแล้วก็เพิ่มเงินช่วยดูแลบุตรแรกเกิดถึง10ปีเลยขยายไปแล,แล้วก็เพิ่มเงินด้วยเป็นพันหนึ่งนะนะนี่แรงงานในประกันสังคมนะฮะแล้วก็1อำเภอ1โรงพยาบาลวิสาหกิจเพื่อสังคม1ศูนย์ผู้สูงอายุคนพิการ และผู้ป่วยโรคร้ายแรงระยะสุดท้ายบริการเข้าถึงบริการสาธารณสุขนะฮะทั้งการศึกษาทั้งสาธารณสุขเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุสน,นคนตัวเล็กๆให้เข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจทางธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลฮะมีอะไรบ้างที่ทำมาแล้วนะแล้วเอาอมาใช้ประโยชน์ได้ต่อเป๋าตังถุงเงินพร้อมเพ์เน็ตประชารัฐนะแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซดาตา้าเซ็นเระบบคลาวทำให้คนตัวเล็ก แข่งขันได้ไม่แพ้คนตัวใหญ่นะใช่ค่ะขอให้มีของมีความสามารถนะขายของได้นะเพราะระบบที่วางเอาไว้แล้วก็กองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน30มหมืล้านอันนี้เป็นที่พึ่งยามยากฮนะจะได้ไม่ไปเ,เป็นเบี้ยของเงินนอกระบบค่ะแล้วก็ประกันสังคมทั่วนหน้าทุกอาชีพคืนเงินสะสมชรลาภาพ30%ผู้ประกันตนมาตรา33นะนี่แล้วก็ศักยภาพของประเทศต้องสูงขึ้นต้องเพิ่มขึ้น โครงสร้างพื้นฐานพัฒนานะแล้วก็เศรษฐกิจ EEC เเศรษฐกิจพิเศษร,ระเบียงเศรษฐกิจใหม่4ีภาคฮะไม่ได้มีแค่ EEC นะโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเป็นศูนย์กลางภูมิภาคสู่ประตูอาเซียนและจีนตอนใต้เชื่อมต่อหมดเลยนะฮะแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆต,างต,างต,างต่อเนื่องฮะ,ะหลังจากฟื้นจากซาอุกลับมาได้นี่คือชุดนโยบายที่ถแถลงเมื่อวานนี้ฮะนำโดยแคนดเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองท่านนะฮะ คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแล้วก็ลุงตู่นายกรัฐมนตรีพลเอกประปยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีคุณสุพัฒนพงพันธ์มีเชาซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจด้วยที่ทแถลงไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชันท็อปนิวส์รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง a อ p Store และ Play Store